สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนะคะ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่เรือนมองแล้วก็ไพ่ทารอตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ เรามาดูกันดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีตุลช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ กล่าวโดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงชะตาของท่านแล้ว ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ดวงชะตาของท่านนี้โดดเด่นในเรื่องหน้าที่การงานและความเป็นอยู่นะคะ ความเป็นอยู่ช่วงเดือนสิงหานี้ อยู่สุขสบายดีมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดี แล้วก็การงานเนี่ยดีที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องการงาน การงานนั้นก็ดี ดวงชะตาของท่านนี้มันเริ่มเปิดทางแสงสว่างในเรื่องการงาน ช่วงเดือนสิงหานี้จะเป็นช่วงที่การงานการงานนี้เจริญรุ่งเรืองเติบโตขึ้นนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะทำงานในบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามหรือทำงานรับราชการนะคะ ทุกหน่วยงาน ท่านนี้ประสบความสำเร็จในการทำทำงานทุกหน่วยงาน การงานนี้เติบโตนะคะ บางท่านอยากได้ขั้นได้ตำแหน่ง ท่านก็สามารถได้ตำแหน่งนะคะ คือเป็นช่วงที่ท่านได้ดีมีชื่อเสียง ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ชื่นชม ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เห็นศักยภาพในการทำงานของท่านดังนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะสนับสนุน ให้ท่านนี้ได้ดีมีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ นอกจากตำแหน่งที่สูงขึ้นดีแล้วท่านก็ยังได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นอีกนะคะ อันนี้ท่านที่ทำงานในบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดหรือหน่วยงานรับราชการ เป็นช่วงที่ท่านได้เป็นปลื้มเลยแหละนะคะ และนักศึกษาเล่าเรียน ท่านเรียนจบไปแล้วไปสมัครสอบทำงานรับราชการ ท่านก็สอบผ่านนะคะ หมายถึงว่าช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ไปสมัครสอบสอบข้อเขียนก็สอบผ่าน หรือสอบมีการสอบข้อเขียนแล้วมาสอบสัมภาษณ์ก็สอบผ่านนะคะ ทีนี้ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ไม่ว่าท่านนี้จะประกอบอาชีพอะไร ทุกอาชีพโฉลกกับตัวของท่านหมดเลยนะคะทำมาค้าขึ้นช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงดวงชะตามันพุ่งเป็นช่วงที่ท่านนี้ จะต้องได้กอบโกยนะคะ กอบโกยช่วงนี้ก็ยอมทนเหนื่อยไปก่อน เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะโอกาสดีนาทีทอง งานมันสร้างเงินนะคะ ดังนั้นท่านใดที่ ที่ยังไม่เคยลงมือทำมีโครงการไว้อยากจะทำธุรกิจบางอย่างในช่วงเดือนนี้ ก็ให้รีบลงมือทำทันทีเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงโอกาสดีนาทีทองทำมาค้าขึ้นจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองดี ท่านที่ ประกอบอาชีพอยู่แล้วแม่หมอก็บอกว่าถูกโฉลกทุกอาชีพ หากท่านต้องการที่อยากจะขยับขยาย ในหน้าที่การงานของท่านอยากขยายสาขา ท่านก็กระทำได้นะคะ ไม่ว่าท่านจะขยายกี่สาขามันก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มีผู้คนมากมายหลั่งไหลไปรับใช้บริการมากมายทุกสาขาเลยนะคะ หรือเป็นสาขาเดียวก็สร้างเงินสร้างทองให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้มเลยแหละ นะคะ ทีนี้มาดูเรื่อง การเงิน สำหรับการเงินนี้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันดวงการเงินก็ดีนะ นอกจากการงานมันสร้างเงินให้กับตัวท่านดีแล้ว ท่านก็ยังมีโชคลาภ การเงินสะพัดมาสู่ตัวท่านหลากหลายช่องทาง นะคะสะพัดมาจากทางโน้นบ้างสะพัดมาจากทางนี้บ้าง มีเงินเดือนเป็นหลักแล้วก็มีเงินรายได้พิเศษหาลำไพ่พิเศษ มันมีมากมายเข้ามา และอีกอย่างที่แม่หมอก็บอกว่าเดือนนี้หากใครต้องการ อยากจะ พัฒนาตัวเองในหน้าที่การงานอยากได้ตำแหน่งที่สูงมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมีตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้น ท่านก็ประสบความสำเร็จดังนั้นมันก็เลยคล่องตัวในการเงินนะคะเงินสร้างงานงานสร้างเงินเอาเป็นว่าท่านที่เกิดราศีกันช่วงเดือนสิงหาคมนี้ได้เป็นสุขใจในการงานแล้วก็การเงินทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้วท่านที่เกิดราศีกัน มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แม่หมอจะแยกออกเป็นสองแบบหนึ่งความรักสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดแล้ว ก็มีคนมารักมาชอบท่านอยู่นะคะมีคนมาขายขนมจีบให้กับท่านอยู่ แต่ทว่า คนที่มารักมาชอบท่านนั้น ดูดูแล้วมันเหมือน มันเหมือนเป็นการทำความรู้จักกันซะมากกว่า อ่า คือต่างฝ่ายยังไม่ ยังไม่สามารถที่จะ มอบหัวใจเต็มร้อย ให้เป็นความมั่นคง ให้ซึ่งกันและกันได้ ต่างก็ยังดูใจกันไปก่อนอยู่ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเป็นอุปสรรคในความรัก ดังนั้นต่างก็ยังไม่มั่นคงใน ยังไม่มั่นคงต่อกัน ยังมีการหวาดระแวงอยู่ ยังมีความตึงเครียดต่อกันอยู่ เพราะฉะนั้น คนโสดที่เกิดในราศีกันก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดก่อน ไม่สามารถที่จะ มายอมรับว่าเป็นคู่รักได้โดยสมบูรณ์แบบนะคะ เพราะมันมันยังมีอุปสรรคมากมายทำให้ท่านนี้ตึงเครียดนะคะ นี้มาดู ความรักสำหรับคนมีคู่หรือว่าเป็นครอบครัว โทษทีนะตะกี้แม่หมอบอกว่ามีทั้งดีไม่ดี อ่า ก็หมายความว่าอย่างนี้แล้วกัน คนที่เกิดราศีกันนั้น ดวงความรักไม่ดีไม่แจ่มใสนะคะ คนโสดก็ไม่ดีถึงมีรักเข้ามาก็ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง สำหรับคนมีคู่ ทั้งสามีและภรรยาในเดือนนี้ จะพูดจะจาเจรจาอะไรกันจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องดีไม่ดีฟังกันแล้วมันก็ไม่เข้าหูไม่เข้าตา ฟังกันแล้วมันก็ขัดหูขัดตา ทำให้รู้สึกเคืองต่อกัน ทำให้คิดลบต่อกันนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ พฤติกรรมทั้งสามีและภรรยา มันแปรเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิม จากก่อนหน้านั้น ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ต่างก็เชื่อใจซึ่งกันและกันให้ความ อบอุ่นให้ความมั่นคงต่อกัน พอมาสู่ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ พฤติกรรมที่แสดงออกนั้น มันไม่เหมือนเดิม นะคะ จากที่เคยสวีทหวานกัน พอมาเดือนนี้มันจืดชืดเย็นชานะ เมื่อมันจืดชืดเย็นชาต่างสามีและภรรยาต่างก็ คิดลบต่อกัน คิดว่า ฝ่ายชายก็ ภรรยาก็คิดว่าสามีอาจ จะออกนอกลู่นอกทาง สามีก็คิดว่าภรรยาจะต้องออกนอกลู่นอกทาง ดังนั้นมันก็เลยคิดลบต่อกันไม่เข้าอกเข้าใจต่อกัน แต่ด้วยพื้นฐานดวงชะตากันแล้วนะคะ ด้วยตามพื้นฐานดวงชะตาแล้ว อาจจะเป็นสามีก็ได้ อาจจะเป็นภรรยาก็ได้ หรือทั้งสามีและภรรยา ช่วงเดือนนี้ จะเนื้อหอมกันทั้งสองคน เมื่อท่านเนื้อหอมกันทั้งสองคนแล้ว มีเสน่ห์กันทั้งสองคนแล้ว พื้นฐานดวงมันจะมีรักแทรกรักซ้อนเข้ามาอยู่ แต่ถ้าว่า รักแทรกรักซ้อนที่เข้ามานั้น มันไม่เป็นจีรังยั่งยืนนะคะ มันแค่ผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป ตัวท่านสามีและภรรยานั้นคือคู่แท้กัน คู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสกันตัวจริง ไอ้ที่รักนอกลู่นอกทางนั้นเป็นตัวปลอมนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วก็ ท่านไม่มีเคราะห์ไม่มีพยันอันตรายสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องปัญหา อ่า จริงๆแล้ว ที่แม่หมอบอกว่าความรักไม่ดีนั้น ถึงแม้ว่าไม่ดีก็ตามแต่ว่า ชีวิตรักคู่ ถึงแม้ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจคิดลบต่อกัน ต่างฝ่ายก็ยัง อ่า ก็ยังดูแลกันอยู่ ก็ยังไม่ทอดทิ้งนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรสุดท้ายก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ ก็อยู่กันเนี่ย สามารถที่จะ ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ทีนี้ กล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน สิ่งที่ดีที่สุดที่ได้ดั่งใจดั่งหวัง สมหวังสมปรารถนา ก็คือ เรื่องการงาน ทั้งการงาน ให้กับองค์กรอื่น ทั้งธุรกิจส่วนตัว ทั้งนักศึกษาเล่าเรียนก็ประสบความสำเร็จสอบผ่านสอบผ่านฉลุย ไปสมัครสอบแข่งขันอะไรก็สอบผ่านนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการตรวจเช็คดวงชะตา แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่การดูภาพรวมนี้ก็แม่นยำฉมัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงของตัวเราเองแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอก็คิดค่าครูเพียง สองร้อย บาท สองร้อย บาทถามได้ทุกเรื่อง หรือท่านใดไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ให้ให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ ให้ท่านแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกัน แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันดีแล้ว ก็ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตา ก็โทรมานัดวันเวลา แล้วก็ แม่หมอก็จะได้เปิด กล้องวิดีโอ ท่านก็จะได้เห็นแม่หมอ แม่หมอก็จะได้เห็นท่าน แล้วท่านก็ อาจจะมี พลังจิตพิเศษ sixth sense จูนกับครูบาอาจารย์ เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงชะตาของท่านโดยตรงแต่เพียงผู้เดียว แล้วมันก็จะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ ในไพ่ทั้งสองชุดนี้ สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับท่านได้อย่างสำเร็จสำลิดผลยิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม ไพ่นี้สามารถที่จะ บอกกล่าวท่านได้แก้ไขปัญหาให้แก่ท่านได้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ก่อนจากกันแม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกท่านนี้ จงอยู่ดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย